สวัสดีครับทุกคน มีใครถือกล้องให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปมันลำบากจริงๆคือทำกินเองนะครับทุกคนเรา ผัดซี สวัสดีครับทุกคนก็พบกับช่องมะเดี่ยวมะใจ ชาแนลเลยนะครับวันนี้บรรยากาศก็ ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยวก็มีลมใหญ่แล้วก็มีครัวน้อยๆอยู่นอกบ้านมาทำอาหารผัดซีอิ๊วนั่นเองนะครับเพราะว่ายายอยากกินผัดซีอิ๊วตอนนี้ก็คือเลิกงานมาแล้วนะครับแล้วยายก็หิวข้าวแล้ว คือแบบไม่มีใครถือกล้องให้ไงทุกคนแล้วคือแบบ ต้องแบบถือกล้องเองแล้วอย่างแรก ขอต้มน้ำก่อนนะฮะ โอเคปะ มันลำบากจริงๆหั่นผักคะน้ากันครับทุกคนจริงๆเดี๋ยวทุบกระเทียมไปแล้วไง เนี่ยกระเทียม แล้วก็หั่นวันนี้เราจะมาหั่นผักคะน้ากันนะครับ เป็นคนชอบกินผักนะครับเราก็ต้องใส่ผักเยอะๆหน่อย คือทำกินเองนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวก็ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกก็ขอแบบ ทุบผักก่อนนะ นี่ครับทุกคน เราก็จะได้ผักที่เราหั่นมาแล้วนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือในน้ำไป จะใส่น้ำตาล ทรายขาวในน้ำ ให้ผักมันนุ่มแล้วก็ไม่ขมนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ เทลงไป เราจะต้มจนกว่าผักมันจะ นุ่มนะครับ เวลายายกินจะได้แบบไม่ต้องแข็งอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างรอผักนุ่มเราก็มาหั่นหมูกันนะครับทุกคนโอเคไหม พอน้ำเดือดแล้วนะครับหรือว่าผักเรานุ่มแล้วเราก็จะเอาหมูเทลงไป นะครับ เฮ้ยไม่ลง นี่ครับ ตักขึ้นมา เดี๋ยวขอตักกันนะครับแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอามาพักทิ้งไว้นะครับจากนั้นเราก็มาจัดการกับเส้นสดนี่นะครับเส้นใหญ่นะครับ เราจะ ทำนิดเดียว คายมันออกก่อน พอเราคายออกแล้วเราก็จะมาใส่สีมันด้วยซีอิ๊วดำนะครับ แบบเอาแบบสีพอประมาณก็พอเนาะไม่จริงก็ไม่ต้องใส่เยอะ ที่เราทำแบบนี้นะครับเวลาผัดถ้าเราผัดแล้วใส่ซีอิ๊วดำไปอ่ะสีมันจะไม่ทั่วถึงเนาะแต่ถ้าเราแบบว่าทำสีให้เรียบร้อยเลยมันก็จะทั่วถึงแล้วก็สวยกว่าเนาะ ขอใส่อีกนิดนึงขอใส่อีกนิดนึง
จริงก็ไม่ต้องใส่เยอะ
จากนั้นเราก็ติดไฟเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมัน ดูนะครับว่ามันร้อนยัง ถ้ามันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ตอกไข่ไป เดี๋ยวลืมใส่กระเทียมครับ เดี๋ยวทุบกระเทียมไปแล้วไง เนี่ยกระเทียม เดี๋ยวเขาใส่กระเทียมไปกับไข่เลย ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย เส้นใหญ่ลงไป แล้วก็น้ำตาลลงไปครับ แล้วก็ใส่ซอส กลิ่นหอมละ นัวนิดนึง หอย ผัดเสร็จแล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาเทใส่ จากใส่พริกไทยนะ น่าทานไหม ครับทุกคน กันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดหัวใจให้เดี่ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย